รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ภัยแล้ง เดินหน้าติดตามโครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินงานตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจำนวน 3,051 ตำบล ตำบลละไม่เกิน 1 ล้านบาทใน 58 จังหวัด โดยโครงการที่จะได้รับการอนุมัติจะต้องมี 4 ลักษณะได้แก่ การจัดการแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของชุมชน การผลิตทางการเกษตรและการแปรรูปผลผลิตเกษตร เพื่อสร้างรายได้ในฤดูแล้ง การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการจัดการเพื่อลดความสูญเสียผลผลิตเกษตร ฉะนั้นเพื่อให้โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งนำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง นายปีติพงษ์พึ่งบุญ ณ อยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ จึงได้ลงพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง และความก้าวหน้าโครงการลอกตะกอนคลองส่งน้ำคอนกรีตและซ่อมแซมคลองส่งน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เกษตรที่ได้รับผลกระทบแล้งซ้ำซาก
ปัจจุบันนี้ชุมชนต่างๆในเป้าหมายทั้งหมด 3,000 กว่าชุมชนเนี่ยได้ดำเนินการสร้างโครงการไปแล้วกว่า 70% แต่ว่าขั้นตอนในการที่จะพิจารณาเนี่ยยังติดขัดอยู่บ้างนี่ก็เป็นสาเหตุที่มาในวันนี้เพื่อชี้แจงข้าราชการชี้แจงชุมชนต่างๆให้ดำเนินการ ให้ถูกต้องแล้วก็เร่งรัดการดำเนินการให้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ขณะนี้งบประมาณก้อนแรกของโครงการประมาณกว่า 100 ล้านบาท สามารถโอนจัดสรรสู่พื้นที่ที่เสนอโครงการมาก่อนได้แล้วใน 24 จังหวัดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งงบประมาณดังกล่าวจะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้ในช่วงฤดูแล้ง และสร้างโอกาสให้ชุมชน สามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของชุมชน โดยชุมชนเป็นผู้กำหนดกิจกรรมจากความต้องการ และชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการให้เกิดความยั่งยืนตามที่รัฐบาลมุ่งหวังต่อไป